ที่บ้านของนายจรีหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ได้มีเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียง รวมถึงคนในครอบครัวของนายจรีที่รอดชีวิตจากการถูกบังฟัดสังหารหมู่ในบ้าน ได้ช่วยกันเตรียมอาหารข้าวหวานไว้ต้อนรับแขกในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะจัดให้มีการเลี้ยงน้ำชา เพื่อหารายได้สมทบทุนไถ่ถอนบ้านจากธนาคาร เป็นเงินประมาณ 3 ล้านบาท เป็นผลพวงมาจากที่บังฟัดและพวกนั้นฆ่าหมู่ 8 ศพ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ปี 2560 ที่ผ่านมา ส่งผลให้คนในครอบครัวที่ยังเหลืออยู่ประสบปัญหา บ้านที่นายวรยุทธ์และครอบครัวพักอาศัย รวมทั้งบ้านของนายจรี ได้มีการขายฝากกับนายสุริฟัตบ้านนบวงศกุล หรือบังฟัดคนร้ายที่ก่อเหตุ จากนั้นบังฟัดก็นำไปจำนองไว้กับธนาคาร แล้วไม่มีการผ่อนชำระ จนกระทั่งธนาคารมีการฟ้องร้องยึดบ้านทั้งสองหลัง และเตรียมประกาศขายทอดตลาด นายจรีกล่าวว่าบ้านพร้อมที่ดินทั้งสองแปลงถูกธนาคารยึด และมีการเตรียมขายทอดตลาด ซึ่งทางครอบครัวและลูกของผู้ใหญ่บัตร เด็กชายยุทธศิลป์บุตรเติบอายุ 6 ขวบ เพียงคนเดียวที่รอดชีวิต จะกลายเป็นคนไร้ที่อยู่ทันที ตนเองเป็นกังวลมาก และหากว่าจะให้ตนหาเงินมาไถ่ถอนก็คงไม่ไหว เพราะรายได้ตอนนี้มีเพียงแค่เลี้ยงครอบครัวไปวันๆจึงได้พากันพูดคุยกับผู้นำชุมชน และผู้นำศาสนา ขอจัดเลี้ยงน้ำชาหารายได้ ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ เป็นหนทางเดียวที่จะได้บ้านคืน เพราะเงิน 3 ล้านที่ธนาคารแจ้งมา ตนเองคงไม่มีปัญญาไถ่ถอนแน่นอนสำหรับผู้ใจบุญที่ต้องการช่วยบริจาคช่วยนายจารีบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารธกส บัญชีเลขที่ 020 216 268807 ชื่อนายจรีบุตรเติบและนางอาซาบุตรเติบ
ครับเรียนถาม บังจรี